สวัสดีจ้า มากินของหวานนำแม่จันเด้อค่ะ มื้อนี้เฮ็ดของหวานนะจ้ะ ก่อนอื่นไปเก็บวัตถุดิบก่อนนะจ๊ะ ก็จะเป็นใบเตยอยู่กระถางหน้าบ้านนะจ๊ะเนาะ ต่อไปก็จะมาล้างถั่วนะจ๊ะเนาะ ล้างให้สะอาดนะคะ สี่ห้าน้ำนะจ๊ะเนาะ ล้างจนน้ำใสนะจ๊ะ คือถั่วเขียวผ่าซีกนะจ๊ะ นำไปต้มนะคะ แม่จันก็จะต้มไม่นึ่งเหมือนคนอื่นนะคะ ต้มแค่พอสุกนะจ๊ะ พอสุกแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะจ๊ะ พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมนะคะ ต้มน้ำเชื่อมกันต่อเลยนะจ๊ะ
ใส่ใบเตยเข้าไป เอาใบเตยใส่เข้าไปนะจ๊ะเนาะ มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะเนาะ ของหวานเต้าส่วนนะจ๊ะเนาะ
การทำน้ำเชื่อมก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งถ้วยนะจ๊ะ ความหวานนี่แล้วแต่เราเนาะจ๊ะ เพิ่มได้ลดได้เนาะจ๊ะเนาะ ชอบหวานมากแล้วก็เพิ่มน้ำตาล แม่จันก็จะปรุงแล้วก็ชิมเอาเนาะจ๊ะเนาะ กะเอาเนาะค่ะ ชอบหวานน้อยหวานมาก ต่อมาก็มาทำแป้งเนาะจ๊ะเนาะ เป็นแป้งมันสามช้อนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดไปอีกหนึ่งช้อนนะจ๊ะ นี่คือสูตรของแม่จันนะคะ แม่จันไม่ได้ใส่แป้ง แป้งเท้ายายม่อมเหมือนคนอื่นเขานะคะ ใช้แค่สองอย่างนะจ๊ะเนาะ แป้งมันกับแป้งข้าวโพดนะจ๊ะ พอน้ำเดือดแล้วก็เทถั่วลงไปนะจ๊ะเนาะ ที่เราพักไว้นะจ๊ะ คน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 จนน้ำเดือดนะจ๊ะ อ่า แล้วเราก็ตักฟองอากาศนี้ทิ้งด้วยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะผสมแป้งนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้เราเทแป้งเราคนอย่าหยุดนะคะ คนเร็วๆเลยนะจ๊ะเนาะ ไม่งั้นแป้งจะจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ คนให้เร็วแบบแป้งจะได้ไม่เป็นก้อนนะจ๊ะ คนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปิดเตานะจ๊ะเนาะ ให้แป้งสุกก่อน ปิดเตาได้นะจ๊ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เต้าส่วนแม่จันค่ะ สูตรง่ายๆด้วยจ้ะเนาะ ไม่ต้องไปนึ่งให้ยุ่งยาก ต้มเอาก็ได้นะจ๊ะ ทำน้ำกะทิต่อเลยนะจ๊ะ ก็จะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะ ให้มีรสชาติปลาแรมปลาแรม แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้าไปครึ่งช้อนนะจ๊ะ แล้วก็คนคนให้เข้ากันก่อนจะจุดเตานะจ๊ะเนาะ จุดเตาเสร็จแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ขั้นตอนนี้ไม่ให้เดือดมากนะคะ แค่พอเดือดนะจ๊ะเนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ เตรียมเสิร์ฟได้นะคะเนาะ นี่คือเต้าส่วนแม่จันนะคะ ง่ายๆ ปรุงแล้วก็ชิมนะจ๊ะ สูตรแม่จันไม่มีสูตรตายตัวนะคะ คือเราปรุงเราชิมถูกปากเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเนาะ อร่อยแซ่บๆค่ะ ของหวานยังแซ่บได้นะคะ บ้านแม่จัน เพื่อนๆทุกท่านสามารถนำไปทำเองได้นะจ๊ะ ง่ายๆ อร่อยและก็มีประโยชน์นะจ๊ะ ทำง่ายๆสไตล์แม่จันนะจ๊ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ พ่อบ้านของแม่จันชอบกินนะจ๊ะเนาะ เต้าส่วน บำรุงสายตาด้วยนะคะ มีประโยชน์นะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า